เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซ้นส์ เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
นี่คือรายการที่จะทำให้คุณตื่นเต้นไปกับทุกองศาของการวางคำตอบบนภาพคำถามปริศนาขนาดมหึมาด้วยวงแหวนทั้งห้าในแหวนห้าท้าแสน Five Golden Rings สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันตอบคำถามภาพปริศนาด้วยวงแหวนทั้งห้าเพื่อคว้าเงินแสนเป็นรางวัลและนี่คือรายการแรกและรายการเดียวในเมืองไทยนะครับที่ท่านผู้ชมทางบ้านมีสิทธิ์ร่วมเล่นเกมไปพร้อมกับรายการได้นะครับผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของท่านเองนะครับเพื่อรับเงินรางวัลสะสมหนึ่งร้อยบาทจำนวนห้าสิบรางวัลในช่วงท้ายรายการของทุกวันนะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android ครับ
ง่ายๆ กับการร่วมสนุกเพื่อชิงเงินรางวัลอยู่ที่บ้าน เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแหวนห้าท้าแสน Five Golden Rings ที่ App Store หรือ Play Store ฟรี จากนั้นก็เข้าไปลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตน คุณก็มีสิทธิ์ตอบคำถามภาพไปพร้อมกับการออกอากาศจริง ตอบถูกตอบเร็วยิ่งได้คะแนนมาก ผู้ที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุด ห้าสิบ ท่านแรกต่อวัน จะได้สะสมเงินรางวัลครั้งละ หนึ่งร้อย บาท สะสมให้ครบ ห้า ครั้ง ห้าร้อย บาท จึงมีสิทธิ์รับเงินรางวัล และยังมีสิทธิ์รับรางวัลคะแนนสูงสุดประจำเดือนอีก หนึ่งหมื่น บาท กติกาการแข่งขันคือ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะได้รับวงแหวน ห้า ขนาด ไว้ใช้ในการตอบคำถามทั้ง ห้า ข้อ วงแหวนยิ่งเล็ก เงินรางวัลสะสมยิ่งเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีตัวช่วยคือเปลี่ยนคำถามได้ สอง ครั้ง เมื่อเล่นครบ ห้า วงแหวน ทีมที่มีเงินรางวัลสะสมมากกว่าจะเป็นผู้ชนะ และมีโอกาสเล่นเกมรอบ final เพื่อคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไป รวมเงินรางวัลทั้งหมดสูงสุดถึง สามแสน บาท
วันนี้ต้องบอกเลยนะครับโอกาสในการพลิกยังมีอยู่ได้ เก้าหมื่น กับ ห้าหมื่น บาทห่างกันแค่ สี่หมื่น เท่านั้นแต่วงแหวนที่เหลือวงแหวนที่ห้านะครับสองวงแหวนของเราวันนี้มีเงินรางวัลสะสมได้ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ
พร้อมที่จะพบกับแมตช์ชี้ชะตา ระหว่างคู่หนุ่มหล่อ คุณหยวนและคุณไนกี้ กับสองพี่น้องที่ความสวยสูสีอย่างน้องนิต้าและน้องแนทกันหรือยังครับ มาลุ้นกันครับว่าคู่ไหนจะได้คุมชะตา และคว้าเงินสะสมจากรอบ final กลับบ้านไป
เริ่มเล่นแหวนห้าท้าแสน Five Golden Rings ครับ เป็นหน้าที่ของนิต้ากับวงแหวนที่ห้ามูลค่า ห้าหมื่น บาทหยิบวงแหวนและเข้าประจำที่ได้เลยครับ
เฮ้ยโหมีเล่นไสยศาสตร์ด้วยเฮ้ย มีเล่นไสยศาสตร์ด้วย
และถ้าพร้อมแล้วนี่คือภาพปริศนาภาพที่ห้าของทีมคุณครับ นี่คือภาพของของเล่นเด็กนานาชนิดที่ถูกนำมากองรวมกันเป็นภูเขาเหล่ากามีทั้งหุ่นยนต์ตุ๊กตาของเล่นไม้เสริมสร้างจินตนาการมองดูเยอะแยะละลานตาขนาดนี้สังเกตเห็นอะไรกันบ้างหรือไม่ คำถามก็คือ ภาพด้านขวามือมีสิ่งใดผิดปกติไปครับ ห้าวินาทีจะใช้ตัวช่วยในการเปลี่ยนภาพไหมครับ
เปลี่ยนภาพก็ได้ค่ะ
กดเลยครับถ้าอยากจะใช้ตัวช่วยนะครับ กดใช้ตัวช่วยในการเปลี่ยนภาพเราเปลี่ยนภาพให้คุณเลยครับ นี่คือภาพของซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์โรงละครอเนกประสงค์และเป็นสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบจากองค์การยูเนสโกคำถามก็คือ ภาพนี้มีสิ่งใดที่ผิดปกติครับ
โอ้
หืม
นี่ต้าหนูว่าภาพเมื่อกี้ดีกว่าไหม หนูว่าอันนั้นน่าจะง่ายกว่านี้
เออภาพเมื่อกี้ดีกว่าภาพเมื่อกี้ก็ได้
เปลี่ยนเป็นภาพเมื่อกี้ของเล่นค่ะ
กลับไปเป็นภาพเมื่อกี้นะครับเป็นภาพของกองภูเขาของเล่น
นิต้า ค่ะหนูว่าดินสอ
และคำถามก็คือ ภาพทางขวามือมีสิ่งใดที่ผิดปกติสามสิบวินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
เฮ้ยตรงไหนอะ
เออ
เฮ้ยตรงไหนวะ
ไหนวะ
โอ้โหแล้วมองไม่เห็นด้วย
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เออ
My God
เดี๋ยวนะดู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 ตรงไหนวะ
เร็วนะครับ
นิต้านินิต้าหนูว่าดินสออ่ะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
สิบห้าวินาทีผ่านไปแล้วครับ
ดินสอข้างบนตรงไปตรงไป แล้วก็วางวางก่อนวางก่อน วาง แล้วก็ลงมาลงลงมาลงมาอีก ดินสอเออตรงนั้นแหละหนูว่าดินสออ่ะ
ตรงไหนวะ
หมดเวลาครับ
เก่งอ่ะ
เฮ้ยเทพอ่ะ
กลับเข้าประจำตำแหน่งครับ
เทพอ่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เอาล่ะวางไปเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ปะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ทุกคนกำลังงงอยู่เลยนะครับมาลุ้นกันว่าห้าหมื่นบาทจะเป็นของฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายจะมีโอกาส
เฮ้ยสอมันมันมันเบ้อะ
steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนเลยครับ
หนูไม่รู้หนูว่าดินสอมันเบี้ยว
เฮ้ยใจวะ
อาจจะผิดก็ได้หนูไม่รู้
เฮียมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เออยังไม่เห็นเหมือนกันเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาวางแล้วแบบ
ผิดนะครับ โอกาสในการ steal ตกมาเป็นของฝ่ายชายโดยคุณหยวนกวินรัตน์เชิญเข้าประจำตำแหน่งครับ
เฮียเฮียเห็นอะไรบ้าง
และถ้าพร้อมนี่คือสิบห้าวินาทีในการ steal ให้เป็นผลสำเร็จเชิญเลยครับ
อะไรอ่ะ
หัวเนี่ยครับเฮ้ยถูกป่ะ มันเอียงองศาไม่เท่ากันป่ะ
หนูอยู่ตรงนี้หนูก็ว่ามันดินสอก็ไม่เท่ากันนะองศา
มองไม่เห็นว่ะ เท่ากันป่ะ
ดูนะเฮียนะ
หมดเวลาครับ
แล้วแต่
ไม่ใช่
แล้วแต่อาจารย์เลย
เชิญกลับเข้าประจำตำแหน่งครับ ห้าหมื่น บาท steal เป็นผลสำเร็จหรือไม่เรดาร์สแกนเลยครับ ผิดนะครับ
เอาหลอดหลอด
อีกแล้วพี่เอหล่ออีกแล้ว วิ่งมาดูกันใหญ่เลยมันคืออะไรวะเนี่ย
ใช่ไหม
เครื่องบินลำนี้ใบพัดของมันคนละสีกันครับ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
จะเห็นได้ไงวะเนี่ย หนูมองไม่เห็นหนูมองไม่เห็นเครื่องบินเลยด้วยซ้ำ
แค่นี้เลย เรามัวแต่ไปมองไซซิ่งของมันว่ามันไม่เท่ากันสี
ไหม
ใบพัดของเครื่องบินลำนี้คือ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
เฮ้ย
แกนกลางสีแดง
มันไม่เห็นนี่
สลับกันใช่เพราะว่าเราเรามองไม่เห็นไง
ฝั่งนี้ มันกลายเป็นแกนกลางสีน้ำเงินและใบพัดสีแดง
โห
เอากลับเข้าประจำตำแหน่งได้เลยครับ
เพราะว่ามุมเราเห็นหลอดมันเหมือนแบบ
เอาฮะทุกคนฮะเชิญเชิญเชิญกลับแล้วกลับกลับแล้วฮะครับ
ใช่
เอาละครับภาพนี้นะครับไม่มีใครตอบถูกไม่มีใครได้เงินสะสมกลับไปนะครับน่าเสียดาย
ผม เอาเว้ย สู้ สู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยโยมโยมเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กวัดที่ไหนเราเด็กวัดที่ไหน
พอดีผมว่าจะมาของานกับพี่
มาของาน
ครับ
นี่ไอ้หลวงพระเนตรนี่
ครับสวัสดีครับ
เอาคุณมาทำอะไรอ่ะ
เออมีออกรายการโอ้โหเห็นมาหลายทีแล้ว
สวัสดีครับมามามา
วันนี้มาของานกับพี่เอครับ
ของานจากผม
ครับผมเคยมาออกรายการนี้ครั้งหนึ่งแล้วครับผม
เออแล้วคราวนั้นเป็นไง
ได้เงินไปครับผม
เออแล้วติดใจ
ใช่ครับแม่เอาไปซื้อหวยหมดเลย
อ๋อ ไปซื้อหวยหมดเลย
ยายเอ
โด
อยากได้งานยังไงครับ
อยากได้งานเดี๋ยวคุณมาวันพรุ่งนี้เลยต่อไป
มาต่อรายการนี้แล้ว
มาเล่นเลย
โอ้โหนี่เขาให้ต่อเลยว่ะเฮ้ย
ได้ครับโอ้ขอบคุณครับพี่
เออแต่คุณมีคู่เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาคู่ให้
ได้ครับแต่ว่าพี่ต้องเพิ่มค่าตัวให้ผมนะครับ
อ๋อต้องเพิ่มค่าตัวให้คุณด้วย
โอ้โหเรียกร้องด้วยเรียกร้องด้วย
ครับ
เรียกร้องด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงใครมาขออะไรใครเนี่ย
ผมขอพี่ไงครับ
ได้เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวผมจัดคู่ให้คุณ
อย่าลืมเพิ่มค่าตัวนะครับ
ครับมีอะไรอยากจะบอกพี่แนทกับพี่นิต้าไหมอ่า
ผมไม่ไม่ขอคุยแล้วขอลุยได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก่อนได้ไหมพี่ผมกอดกอดพี่ได้ไหมครับ
อ๋อได้
เฮียจัดได้ไหมล่ะ เอาไงดีเฮีย
โหเกินไปแล้วนะเราเกินไปแล้วนะเดี๋ยววันนี้ต้องมีเด็กเด็กวัดเสียชีวิตอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาล่ะข้อนี้นะครับเมื่อสักครู่ไม่มีใครได้เงินสะสมไปแต่โอกาสในการสะสมยังอยู่ที่ฝ่ายชายโดยคุณหยวนกวินรัตน์
พร้อมครับ
หยิบวงแหวนที่ห้าเข้าประจำที่ได้เลยครับ
ช่วยลูกช้างด้วยนะพ่อนะ ปรับมาแล้ว
และถ้าพร้อมนี่คือภาพปริศนาภาพที่ห้าของทีมคุณครับ เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอดีตแชมป์โลกชาวไทยรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทสองสมัยของสภามวยโลกซึ่งเพิ่งเสียเข็มขัดแชมป์ไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาคำถามในข้อนี้นะครับคุณต้องวางวงแหวนคำตอบบนหัวลูกศรในตำแหน่งที่คิดว่าถูกต้องและคำถามก็คือ รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทต้องมีพิกัดน้ำหนักไม่เกินกี่ปอนด์ และหัวลูกศรสีแดงจะอยู่ที่ตำแหน่งใดครับห้าวินาทีใช้ตัวช่วยหรือจะเล่นภาพนี้ครับ
เปลี่ยนดีกว่า
ใช้ตัวช่วยไอ
เปลี่ยนภาพให้คุณเลยครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
คำถามในข้อนี้เกี่ยวกับเลขโรมันซึ่งเป็นระบบตัวเลขที่ใช้ในโรมโบราณโดยใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นสัญลักษณ์แทนค่าต่างๆเช่น I เท่ากับหนึ่ง V เท่ากับห้า และคำถามก็คือ สัญลักษณ์ตัวเลขโรมันที่มีค่าเท่ากับห้าร้อยมีรูปร่างเหมือนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใด
โอ้โห
จะเล่นเหรอ
รู้แน่นอน
จะเล่นภาพนี้หรือกลับไปภาพที่แล้วครับ
เอาไง
ผมว่ากลับดีกว่า
กลับเหรอ
กลับไหม
ไปกลับเว้ย
กลับ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
กลับไปภาพเมื่อกี้
กลับไปที่ภาพเมื่อกี้
กลับไปภาพเมื่อสักครู่นะครับเอาละ กลับไปภาพของรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท
คุณคิดว่าเท่าไหร่
หัวลูกศรสีแดงจะอยู่ที่ตำแหน่งใดสามสิบวินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
ตามจานเลยอะอาจารย์ว่าไงผมว่างั้นอะ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
สักครั้งนะอาจารย์นะ
โหลูกศรนะ แต่แตะไว้ตรงนี้แล้วกันเว้ย ได้ป่าวะ ซูเปอร์ฟลายเวทพี่เขาไม่น่าน้ำหนักเยอะนะ ห้าสิบ ห้าสิบไหมเท่าไหร่อ่ะ
เอาละวางไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณหยวนครับ
ครับผม
เคยดูเจ้าแหลมศรีสะเกษต่อยไหม
ก็มีเคยดูบ้างครับ
รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทคุณคิดว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ไม่น่าเกิน ไม่น่าเกินหกสิบด้วยซ้ำครับ
หกสิบอะไร
หกสิบกิโลครับ
ครับ เราถามว่ารุ่นซูเปอร์ฟลายเวทต้องมีพิกัดน้ำหนักไม่เกินกี่ปอนด์
อ้าวหอยหลอดเลยครับ เนี่ยบอกแล้วไม่เคยฟังอ่ะ
มาลุ้นกันนะครับว่าจะตอบถูกหรืออีกฝ่ายจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนครับ
โหแย่ละ บ้าบอว่ะ บ้าพรน่ะ มันต้องเป็นร้อยอ่ะ
ผิดนะครับ เอาละโอกาสในการ steal ตกมาเป็นของนิต้าครับเชิญเข้าประจำที่ก่อนเลยครับ และคำถามนะครับรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทต้องมีพิกัดน้ำหนักไม่เกินกี่ปอนด์สิบห้าวินาทีต้องวางให้ถูกเชิญครับ
พี่ต้าดูหัวด้วยนะ หัวลูกศร
คุณหยวนครับคิดว่าเขาถูกไหม
ไม่น่าถูกครับ
ไม่น่าถูก
ไม่น่าถูกครับ เพราะว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าอะไรเงี้ย
และ ถ้าคุณเข้าใจว่าเป็นปอนด์แล้วนะคิดว่าตัวอยู่ตรงไหน
เก๋าๆอ่ะเก๋าๆ
ประมาณ
อ่ะจะ steal เป็นผลสำเร็จหรือไม่เรดาร์สแกนครับ
ถูก
เอาละครับผิดนะครับคุณหยวนครับ
ครับ
งั้นเรามาเฉลยตำแหน่งที่ถูกต้องกันเลยนะครับ
เย้ ทำไมไม่ตอบตรงนี้ เป๊ะเลย
เป๊ะเลยพี่
โห
หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นั่นคือพิกัดของรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทนะครับ
หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ใช่ ปัญหาเดิม
เอาละครับและข้อนี้ไม่มีใครได้เงินสะสมไปนะครับ
โอ้โห ไม่ฟังอ่ะ
อันนี้
ไม่ฟังอ่ะ
คิดว่าพี่หยวนครับ
และทีมที่มีสิทธิ์เข้าไปคุมเกมในรอบ final ได้แก่ทีมของคุณไนกี้และคุณหยวนครับ กลับเข้าสู่แหวน ห้า ท้าแสน five Golden Rings นะครับและนี่คือรอบ final นะครับที่จะตัดสินแล้วครับว่าทีมใดจะได้เงินรางวัลกลับบ้านไปเพียงทีมเดียวนะครับและในรอบ final นี้นะครับทีมของคุณไนกี้และคุณหยวนนะครับจะเล่นด้วยวงแหวนที่มีขนาดใหญ่กว่าเพื่อเงิน เก้าหมื่น บาทนะครับในขณะที่ทีมของคุณนิต้าและคุณแนทนะครับจะเล่นด้วยวงแหวนที่มีขนาดเล็กกว่าเพื่อเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทและกติกาในรอบ final นะครับทีมที่มีเงินรางวัลสะสมมากกว่าจะมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะเล่นเองหรือจะโยนให้ทีมคู่แข่งเป็นผู้เล่นถ้าคุณเลือกที่จะเล่นเองแล้วตอบถูก เก้าหมื่น บาทเต็มๆเป็นของคุณแน่นอนแต่ถ้าเล่นเองแล้วตอบผิด ฝั่งตรงข้ามคุณนิต้าคุณแนทรับเต็มๆ ห้าหมื่น บาทกลับบ้านเช่นกันแต่ถ้าคุณเลือกที่จะโยนนะครับแล้วคุณนิต้ากับคุณแนทตอบถูกเขาก็รับ ห้าหมื่น บาทเต็มๆส่วนคุณไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าโยนแล้วนิต้ากับแนทตอบผิดคุณรับครึ่งหนึ่ง สี่หมื่นห้าพัน บาทกลับบ้าน เพราะฉะนั้นชีวิตคุณเลือกได้เองครับ
นี่ชีวิตคุณคุณเลือกเอง
ถึงเวลาของรอบ final ครับ ภาพคำถามในรอบ final นะครับจะเป็นคำถามเกี่ยวกับความจำเพราะฉะนั้นตั้งใจจับตาดูให้ดีครับ นี่คือภาพมุมสูงของสนามบาสเกตบอลบริเวณห่วงที่ตอนนี้เริ่มมีลูกบาสสีสันต่างๆถูกชูตมาจากหลากหลายทิศทางเพื่อฝึกซ้อมความแม่นยำบางลูกโด่งโค้งลงห่วงเรียกได้ว่าชูตกี่ลูกต่อกี่ลูกก็ลงห่วงหมดทุกลูกเลยทีเดียวแล้วลูกบาสทั้งหมดก็หายไปแต่เอ๊ะวงกลมสีขาวขึ้นมาโดยรอบแบบนี้พอจะเดาคำถามของเราได้ไหมครับ และตั้งใจฟังคำถามในรอบ final ของเราให้ดีครับ ลูกบาสเกตบอลสีเขียว ออกจากสนามที่วงกลมสีขาวตำแหน่งใดครับ รอบ final นะครับคุณไนกี้คุณหยวนจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะเล่นเองหรือจะโยนให้นิต้ากับแนทเป็นผู้เล่นครับ
โยนพี่โยนโยนพี่ โยน
เลือกที่จะ
โยนครับ
โยนนะครับโอ้โหโยนมาให้
ครับ
สุภาพสตรีเป็นผู้เล่น
โยนเหมือนลูกบาส
นะฮะ
อะไรอ่ะ
เออและหน้าที่นี้จะเป็นหน้าที่ของแนทนะครับ
ไปดูว่าถูกหรือเปล่า
หยิบวงแหวนและเข้าประจำที่ได้เลยครับ และถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
จะถูกเหรอ
สุดยอดดูดินี่เขามั่นด้วย สายมั่น เฮ้ยโอ้โหมั่นเลยนะ
น่าจะ
เพะ
แน่ใจเหรอ
โห
ไม่รู้อ่ะ
ยอด
ไม่รู้อ่ะตรงนั้นแหละ
สุดติ่งกระดิ่งแมว
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเจ๋งอะ วางงี้เลย
นั่นแหละ เขาบอกว่าตำแหน่งสีขาว
เอาละครับมาลุ้นกันนะครับว่าถ้าตอบถูกรับ ห้าหมื่น บาทกลับบ้านเต็มๆถ้าตอบผิดไนกี้กับหยวนรับ
มั่ว มั่ว
สี่หมื่นห้าพัน บาท เรามาดูภาพเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับลูกแรกไปแล้วครับ เอาละครับมีหลายสีมาแล้วครับ
ขาว เฮ้ย
เราดูลูกสีเขียวนะครับ ลูกสีเขียวออกซ้ายมือครับ ลูกสีเขียวออกซ้ายมือครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นตอบผิดนะครับและผู้ที่รับเงินรางวัลกลับบ้านคือไนกี้กับหยวน สี่หมื่นห้าพัน บาท
จะไม่สีเขียวอ่ะ
ดีที่เชื่อเฮีย
โอ้
มาถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้าง
สนุก
เสียดาย
จะเสียดายค่ะเสียดาย
เสียดายค่ะเฮ้ยแต่ตอนหนูดูไม่มีสีเขียวเลยนะแล้วหนูเป็นคนไม่ชอบสีเขียวเลยไงคะหนูก็เลยแบบไม่ได้โฟกัสมันเลยอ่ะ
อ๋อไม่ได้สังเกตมันเลย
ใช่จำไม่ได้แบบสีเหลืองตกตรงนี้สีแดงมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เลยแบบ
อ๋อถ้าเป็นสีอื่นนี่เราได้เลยนะ
ได้ค่ะ
แม่มาถามสีเขียวนั่นเอง
ครับผม
เอาละถามความรู้สึกผู้ที่ได้รับเงินรางวัลดีกว่า
ผู้รับเงินรางวัลครับเป็นยังไงฮะ
รู้สึกดีครับรู้สึกดีสบายๆแต่ว่าเสียดาย ยากอันนี้ยากจริงๆ
ถ้าคราวหน้ามาในรายการของเราคุณจะมากับหยวนไหม
พี่หยวนเป็นไอดอลผมแล้วเป็นเหมือนอาจารย์
นี่ อาจารย์นี่ผมอาจารย์ตลอด
อาจารย์ในวงการเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งมีความรู้รอบด้าน
อ่า นี
ส่ว่นผมมารายการนี้ผมต้องคว้าเงินแสนกลับบ้านแน่นอน
โอ้โห
แต่คุณลืมไปว่าเขาเป็นคนไม่ฟังคำถามนะฮะ
ครับ เละเลย
เอาละครับขอบคุณนะครับทั้งไนกี้และหยวนและนิต้าและแนทด้วยนะครับและวันนี้นะครับทางรายการมีผลิตภัณฑ์นมถั่วเหลือง ยู เอช ที ดีน่ากาบ้าสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นมอบให้กับผู้ชนะไปดื่มกันด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ร่วมสนุกผ่านทางแอปพลิเคชันของเรานะครับติดตามเช็ครายชื่อนะครับห้าสิบอันดับแรกประจำวันนี้นะครับรับเงินรางวัลสะสมรางวัลละหนึ่งร้อยบาทท้ายรายการนะครับวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาให้ร่วมสนุกกันครับกับโออิชิสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรใหม่แจกใหญ่ให้โชคทองฉลองรถแรงชิงทองคำทุกสัปดาห์มูลค่า ห้าพัน บาท สิบ รางวัลทุกสิ้นเดือนแจกทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาท หนึ่ง รางวัลรอบสุดท้ายแจกรถยนต์ โตโยต้า Yaris เอทีฟ หนึ่งคันเพียงเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือให้ชัดเจนติดบนฉลากโออิชิกรีนทีขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรหรือบนกล่องโออิชิ ยู เอช ที ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรแล้วส่งมาตามที่อยู่นี้ครับหมดเขตส่งฉลาก สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทุกวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการแหวนห้าท้าแสนส่งกันมานะครับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณชาเขียวโออิชิกรีนทียูโรเค้กพับเค้กสอดไส้ครีมเนสกาแฟเบลนแอนด์บรูและนมถั่วเหลืองดีน่ากาบ้าสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นครับ กลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ในแหวนห้าท้าแสน five Golden Rings ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง เจ็ด HD วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ